สบายดีพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศตอนเช้าเนะตามคำขอของ f c ่ประเทศไทยเด้อพี่น้องที่บุญบอกว่าอยากเห็นเฮือนแล้วเนอะนี่เฮือนรูปกับป้าแล้วก็เอาเขียดไปฝากป้าน,น้ำเด้อพี่น้องนะพัด FC พินว่า ฟังเสียงอะไรเธอไหมอะไรยำไหมเออจะ่าเออคือฟังเสียงเมื่อกี้กันอะไรแบบนี้ฟังเสียงจะได้มาเประเตือนอย่าทเธอลูกอย่ลูกแก่ปัญญายอะไรรูกดอกกับตาลลูกกระทุบกะทุบกับตาลพี่น้องขายลูกอยู่ไทยกะฝากเงินมาให้ในเด้อกนพี่น้องขายเห็ดพรอยขายออกต่างประเทศไปเวียดนามเป็นผู้ซื้อ อันนี้เห็นไหมเออโอ้ชงออกชงออกเวียดนามมั้นบ่าเนี่ยเออเออเห็ดไม่กวาดชงออกเวียดนามเด้พี่น้องพึ่งกระหูเด้ในฮากระหูปกติอยู่ในนาก็เลยวะโหนี่ลงกับป๋าขยันตั้งแต่เช้าแต่เช้าฮอทคัมได้เห็นเห็ดเห็ดแห้งๆเดี๋ยกเถ่ายวีดีโอปกตินี่เฮือนเราพี่น้อง เอฟซีทูนอยากเห็นเฮือนอยากเห็นพ่อแม่เด้อกระตั้งทำคอทุกพี่น้องนี่ทายให้หมดชูสุบานลุงตาเนี่ยถูกกับตาชนออกท้กพี่น้องเนี่ยมันเป็นเอ๊ะน้ำอ่างไงได้เนี่ยลูกไปไม่ทุบทั้งโต้ พี่นอยเขาเป็นไงดีเนาะจะได้อาจาเย์ทดลเี่ยกทุบแล้วให้เป็นกามพี่นอกามละสพัเกียบกประมาณสี่สิบบาทสพัเกียบสพัเกียบป่ะสพันเกียบกประมาณสี่สิบาทเงินไทยชาวบ้านชาวบ้านห้าพันชาวบ้านห้าพัน เออสี hang, hang, hang. Schem, bo, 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 ่ส ah ิบบาทต่อสิบพันเออแต่การยากนุผู้จะถบออกมันก็ประมาณง่ายนะต้องแข็งแข่งแข็งแข่งถูกโป๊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 กนะพี่น้องนี่กาตานก้าไปแช่น้ำก่อนแล้วก็ไปถกถก จบแล้วก็เลือกหมดคือลุงเลือกครับพี่น้องเอาไปเซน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 แล้วเห็นเป็นกรรม <ไป S 1> เลือกเป็นกรรมเป็นกรรมนี่พี่น้องนี่แล้วลุกเห็นเป็นกรรมเป็นกรมอารีนาเห็ดถูกพี่น้อง

แต่เขตกะไยอยู่พี่น้องเขตกะไยอยู่ในตามขับคาได้พี่น้องเด้ f u, อ f c ่ฟังไทยส่งขอมาปฏิดัตไม่กวาดส่งออกนะพี่น้องตอนนี้เยท็อป f แ c u ได้ไ้ม

อารีย์กายอาดียา์กายรู้อ okay ะไรนั่นพี่น้องเคยน้อพี่น้องบรรยากาศช้าๆเมื่อคืนฝนตกแห้งเคพี่น้องใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามได้ด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ซองวันโซลารนี่ตามคำขอ้อ FC น้อง,อองพี่น้องขอบคุณขอบใจลหลายๆสวัสดี